ละนอ แล้วว่าสาธุเด้อคุณครู่เป็นเจ้ายามผมปากกะเว้าให้คนย้อนเก่งขำ พร้อมทั้งคุณพระธรรม 4,080,000 องค์ประเสริฐคือเพิ่นองค์พระสัทธา คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ว่องว่านสอดซ่องกับทั้งคุณอ้อปองกรเวกลางดอน สาธุเด้อผู้ขาล่ำขึ้นนี้ขอให้เสียงมีว่อนขึ้นหนาหวน หวนวิ่งว่อนบททุกส่วนหน้าแก้วธรณี คุณพระศรีรัตนตรัยแห่มาไขปัญญาเมขลาลอยล้มแห่มากุมมาเลื่อม ยามลำลอง โอ้ยละนอนอ พระคุณ เด้อ และแม่นว่าเด้อนายขัดย่อคู่ไว้สิลำไปสะก่อนสิขอวอนนบไว้เอาไว้ที่สูงสมมาตรมุ่งคือดังใจนึกยาเดี๋ยวปึกปัญญาเรียนปันกองหล่อเรียนมาพ่อของดีออกปองสมองใสทางแก้วแววขึ้นลื่นเขาย่ามปากเว้าหรืออ่านคาถาพันละนาคำกลอนยามีทางพังคนฟังแล้วให้มีแววสดสื่นละเมิดขึ้นยาลาเสียเป้ผู้ใดขอกราบไหว้สาธุย่อมือให้มันคือความคิดดังคือผมเว้ามาน้ำเฝ้ายามลำยาห่างให้สว่างสอดแจ้งคือดำดังเขาคุณผู้เฒ่าปวงโลกโลกาสาธุสามาไว้ซอยใจผมบ้างมาเฮียงข้างยามลำเลียวให้ใสปานน้อยแก้วมวลได้อ่านเห็นบ่ได้เว้นทุกสิ่งว่าหาคุณครูบาอาจารย์ท่านสอนความรู้ผู้ของข้าพอสายทองเป็นสื่อผู้ของข้าพอสายทองเป็นสื่อเคยนบหาสุมือบ่เคยเว้นล่วงเกินขอกล่าวเอิ้นอ้อปองสริกาคาถามุนดาทันสุวรรณเพียรพร้อมมาน้ำล้อมยามลำออกแก่นให้เสียงกลมกับแค้นความสนุกคือคืนคนย่องว่าดีผู้ขานี้หมอใหญ่ความดังขอให้ฝูงคนฟังซอยเชียร์ไว้ขอจงให้สมใจทุกฐานีและเชื่อดาราเรื่องปัญหาทุกด้านบอกเคยอ่านผู้ใดผู้ใดบอกเคยอ่านผู้ใด คันว่าสิเศร้าล่ำปีใดก็เศร้าบ่ได้ย้อนแนวนี่ล่ะ ผู้ฟังก็งาม หมอลำก็งาม เศร้าบ่ได้ง่ายดอกคือบางส่ง <laughs> วันนี้โจไว้หันใจสะก่อนทั้งไอ้หมอแคน ครับธรรมดานะครับพี่น้องหมอลำหมอแคนขึ้นสู่หันขึ้นสู่เวทีนะครับบ่ว่าสิเป็นกลางเว้นกลางคืนเสาสวยดึกดื่นปานใดก็แล้วแต่นะครับสำหรับยกแรกแหกหมานไหวอ่อย่อคู่ยกใส่เก้าเท่าใส่หัวไว้สะก่อนเนาะบุญคุณของครูบาอาจารย์ครับผู้เสียมผู้สอนทั้งกะลองกะลำ และก็โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ของกระผมศรีจันทร์ผู้เลี้ยงมาพาใหญ่กับผู้ยำข้าวมกผู้ชกข้าวปอนผมได้ใหญ่มายกใส่เก้าเท่าใส่หัวไว้สะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าศิษย์จะดีเพราะมีครูช่วยชูเชิดครูจะเลิศเพราะมีศิษย์เคารพนำนบไหว้ครูรักศิษย์ศิษย์รักครูคู่กันไปเป็นหลักชัยชั่วชีวิตศิษย์กับครูหลักการในวาระของงานของพี่ของน้องคุณพ่อคุณแม่ผู้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกๆท่านทุกๆคนนำกันเดี๋ยวอ่านย่นหยอดจักน้อยสักก่อนนะครับคุณพ่อท้องอินคุณแม่คำพลวย ที่ขสุขถ้าผมอ่านผิดกราบขออภัยนะครับแม่ บุญสวยเนาะ อาจ บุญสรวย บุญสวยประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น <laughs> คุณแม่บุญสวยอาจอาสาคุณแม่น้วยพ่อท่าสิงหบุตรพร้อมด้วยลูกๆหลานๆพี่ๆน้องๆได้หลายคนที่บ่ได้เอ่ยนามน้ำกันเดี๋ยวสิอ่านให้ฟังในรอบต่อไปนะครับผู้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้เป็นหัวเรือใหญ่มือนี้คือคุณพ่อท้องอินคุณแม่คำพลวยที่ขสุขนะครับซึ่งเป็นบุตรเขยบุตรสาวของคุณพ่อบุตรดาแม่พรหมอาจอาสานะครับถ้าแม่นเดาบ่ผิดคือสิแม่นเฮ็ดบุญน้ำ พ่อตาแม่ยายพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบอกง่ายๆภาษาบ้านเฮานะครับมื้อนี้เนาะก่อนอื่นก่อนสิไปทางหน้ามาทางหลัง10 นิ้วของกระผมครับศรีจันทร์วิศรีถือโอกาสนี้กราบน้อมนมัสการไปยังหลวงพ่อพระคุณเจ้า ทุกรูปทุกองค์ที่เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ให้แก่พี่น้องชาวภาพเจ้าศรัทธาเฮาต่อรองลงมาก็ขอกราบขอไหว้กลับไปยังเจ้าที่เจ้าฐานครับเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้ากูเจ้าตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกแห่งนี้และก็สุดท้ายหมู่สิ่งที่ลืมลงมาได้10 นิ้วของกระผมศรีจันทร์ขอกราบสวัสดีกับพระวะแถบเท่าไปยังคุณพ่อท้องอิน และก็คุณแม่คำพรวยพร้อมด้วยลูกๆหลานๆพี่ๆน้องๆเบิร์ดสุขุสุคนกับผู้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาในคำขึ้นเมื่อนี้นะครับตลอดทั้งกราบสวัสดีพี่น้องกับมิตรบอแค่และกับแฟนหมอลำพี่น้องบ้านสิริพัฒนากับพี่น้อง แต่ซื้อบ้านนี่ก็เป็นตะยูพ่อแห้งเนี่ยได้เด่นพี่น้องตำบลน้ำอ้อมอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรของเฮานะครับเมื่อนี้ได้มาซอยการซอยงานกับผมศรีจันทร์วีศรีซึ่งเดินทางมาจากเขตอำเภอพิบูลมังสาหารมีโอกาสได้เดินทางมาซอยการซอยงานกับพี่กับน้องทั้งเขตอำเภอค้อวังกับมายามพี่ยามน้องทั้งนี้กับโดนๆเนี่ยมาเถื่อ ยังว่าท่านได้กินปลาซี่อยู่ ครับโดนๆมากันเถื่อนะครับปีละเถื่อสองเถื่อขันย่ามบุญบังไฟ เมื่อยามพี่น้องดูแน่เพราะว่าพี่น้องเขตทั้งนี้เอาบุญบังไฟกันหลายนะครับบอกง่ายๆช่วงนี้กะหากินอ้อมแอมบ้านเจ้าของแถวเมืองอุบลกะค่าน้ำมันรถกะแค่แน่จังน้อยมันบ่เบิดหลาย <laughs> มือนี้มาไกลเนี่ยนะครับจากบ้านมาหอดบ้านเฮาจากบ้านกับผมมาหอดบ้านสิริพัฒนาเฮากับประมาณ100 กว่ากิโลนะครับกะบ่ไกลบ่ไกลพอไปมาหาสู่กัน ฮะวัชรพรอยู่ไกลก็นั่นอีกบ่
สุดเขตเลย
เขตไหน สุดเขตไหนเขตเขมรพุ่นบ่ <laughs> แสดงว่าข่อยก็เจ้าลูกเครื่องที่สุดเจ้าเครื่องเขมรข่อยเครื่องลาว เครื่องตำบลช่องเมก <laughs> ครับคันมาฮอดแล้วจังสี่นะครับพี่น้องบ่ไม่หยังมาฝากมาตอนพี่น้อง บ้านสิริพัฒนาของเฮาโดยเฉพาะพี่น้องเจ้าภาพเจ้าศรัทธาครับมีเสียงร้องเสียงล่ำเสียงปีและก็เสียงแคนกับความมวลความซื่นมาฝากพี่ต่อน้องคุณพ่อคุณแม่ผู้ใดจัดการจัดงานพี่น้องผู้มานั่งถ่าฟังร้องฟังล่ำครับเสียงให้ถือใจเบิร์สุขุสุคนมาก็คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะเว้าพื้นการร้องการล่ำก็ได้หวังว่าสิถืออกถือใจพี่น้องบ่น้อยก็หลายบ่หลายก็น้อยเพราะว่าพี่น้องมานั่งฟังลำอยู่นี่ร้อยคนครับร้อยหัวใจพันคนพันหัวใจหอยแง่พันงอนแน่นอนที่สุด คือคนเฮามักบ่คือกันครับให้ดีพี่พร้อมจะได้กันแล้วแต่มอบสตักหักเสเผากับพี่กับน้องครับก็พอกับแม่พี่น้องอยากฟังแนวใดมักแนวใดคอยสั่งคอยซิมเอากันแล้วกัน ว่างใดก็ที่รัก ที่รักของคนอื่น <laughs> แน่มันส่งสิหมานก่อน ไอเสือแดง แล้วขอเพียงถึกบรรยากาศเด้ไอเสือแดง ว่าไหนก่อน กอดน้องแน่น
ก่อนย่างมันห่อนนี่ละ
ๆน้องเห็นกินแห้งกินเข่าอิ่ม <laughs> ว่าจังไหนก่อผู้สาวครับว่าได้ยินคักว่าหัน ยาวเถาะว่าสัน พี่น้องทั้ง พื้นที่มากบ่ครับทั้งตำบลพื้นที่พี่น้องทั้งนุ่น
ผู้เฮผู้เฮ นั่นดิผู้เฮพี่น้อง สู่เก่าแฟนเดิม
เดี๋ยวก่อนนะครับไม่ว่าดัง ใส่ครับพี่น้องพื้นที่ โอ้นุ่นก่อย ลืมข่าว พี่น้องนุ่นก่อยตำบลผือฮีผมเจอผิด
อุ้ยเพิ่นก็มานำคือกันตัวนี้
เอาที่เขาทางเด้อไฟเอ่ยสกัดดาวลูกมันจะ <laughs> แม่นว่าเด้อนางขจักกะเรื่องบ่าบ่าวสีทนจักกะเรื่องบ่าบ่าวสีทนไปน้ำเมียผู้เดียวเขียวดันเดิมดานันเห็นทั้งลงหานางสนมนมนำมาโนหน่อยให้หอมสีทนป้อมเบาผ่านเคยเฉิดผ่านกะขีนบ่ได้เอาบ่วงใส่วงหลักยงไว้มาโนราไปถูกผูกมัดแน่นเลยแขนขางแขนผ่านหอปุ่มเบาอ่อนเมื่อถวายเป็นเมียบ่าอยู่ป่องของบ้านนั่นมาได้ไพ่รุ่นบุญปันสือชะกันเกิดขึ้นทางใต้ไฟเหนือท้าวเอาเอื้อยานเขายืดดินแดนจังในส่วนเสนาต่อตีลายด้านนางคาลาบานโนราอยู่น้ำยาบากลับมาแต่พุนเลยจอยพอเห็นจำเป็นแล้วแสนปองห้อยปองใจขนึงแก้ของไปน้ำหนองต่อแน่นแทนสะอื่นปีนป่าข้าน้ำตามมารันยาวหกลวงวันคืนมือบุญถือเท้าสายยาวเอานี่พบฤาษีเดชกาทรงสั่งดังไพ่เท้าจังได้ถามไตฤาษีพ่อดีคบจวบคำน้ำทานฤาษีตานขานคำบนบอกแหวนนักฝากกะได้ไปพอบอยู่บักนาวเจ้าบัดนี้บักนาวแลนตามทางพ่อปันทางทางรถส่วนบ่บ่มีออกพ่อนั่นล่ะพ่อบักนาววีกิ่งวีกิ่งตามทางแจงจางมีงาสร้างควยควงป่าสอดเหยียงซ้อนซับสอดซ้อนห้อยลืมพันลืมทึมไว้หัวปล่อยบักนาวเป็นเกียงจนใจของกาท้องเมียนำใหญ่วีบักนาวบ่มุมบาเท่าเหล่านอนทำจอกจอนลูกใหญ่อินทรีทั้งผัวเมียคำมานอนใหม่ป่าใส่เรื่องหากินมืออื่นเมืองพวกเงินแทงแท้ไปผุดหมูเฮาเขาพวกนั้นทำทานบาสีนางมโนรากาบตาวขึ้นเมื่อบานสีทนเท้าฟังคำโดยตั้งเท้ากะแขนงาไม่ใจห้อยเป็นสวงคำโจกง่วงลูกใหญ่นอนหลับเท้าก็จับย้อยให้ไตพื้อคนสนโดนด้านใดสุริโยโพแจมนกกะหัวยิ้มแย้มจาเว้าต่อกันหินผ่านผ่ายไก่ทางวิไวสีทนในคำนำไปนอนลีอยู่คนอยู่คนไปนอนลีอยู่คนสีหน้านวลแค้นส่วนไว้ก่อน เท่านั้น นา
อันเสือ เพิ่นก็ได้เนาะว่ามันยามจีบกันนี่ ไอ้ซ้ายจังคอยถามกันหลังเวทีเนาะไอ้เนาะ
ว่าอย่างไหนก่อน
ว่าสิคุยเว้าให้อยากอาย ค่ะก็เนื่องค่ะ10 นิ้วของวัชราพรสมสุขค่ะค่ะขอกราบนมัสการพระคุณเจ้า คุณพ่อคุณแม่ คุณครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมือง ตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ในบริเวณสถานที่แห่งนี้ ที่จะลืมบ่ได้อีนี้ก็คือขอกราบสวัสดีไปยังพ่อบ้านสะพานเมืองค่ะคุณพ่อกำนันคุณพ่อพยาบาลคณะกรรมการหมู่บ้านตลอดทั้งเจ้าหน้าที่รักษาความสงบเทความอบอุ่นกับทีมงานเป็นอย่างดีลืมบ่ได้อีนี้ก็คือขอกราบสวัสดีไปยังคุณพ่อเจ้าภาพค่ะคุณแม่เจ้าภาพและกับพี่น้องบ้านเฮาเบิดสุขุสุขคนนะคะที่ให้ความหักความเมตตาสงสารให้ความหักความแพงค่ะเบิ่งแยงวัชราพรพร้อมคุณศรีจันทร์วิสีในคำขึ้นมื้อนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆกันแล้วกันค่ะก่อนจะไปหนามาหลังค่ะวัชราพรสมสุขค่ะขอระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทให้สาววัชราพรได้เป็นลำซิ่งลำกลอนสมความมุ่งมั่นปรารถนานั่นก็คือคุณแม่คำเปียงสมสุขซึ่งเป็นอาจารย์ของวัชราพรเองช่วงนี้ขอยกอยกคู่สักก่อนจะขอสิ่งขอยาวกันแล้วกันนะจ๊ะ ใจเย็นเด้อเถ่าเด้อ โอ้โห คุณพี่แสดงว่าเบ้อหมอลำผู้หญิงตัวหน่อยๆจอยๆมันเสียงใหญ่ตายมาเถอะแล้ววะ เฮ้ยกันเสียงมันใหญ่ซ้ำนี่หูมันสิซ้ำใดวะแล้ววะ โอละนอ ละอ่อนแก้มอายอ่อนๆนี่ละวัชลาพรที่เจ้าจำไว้ก่อนในพวกพอศรัทธา มาเบิ่งหน้าเบิ่งตาเอาคนสูงหรือคนต่ำคนกำหรือคนขาวคนยาวหรือคนเตี้ย มาเบิ่งหนังเบิ่งเนื้อเบิ่งหุ่นเบิ่งหาง ขันพ่อตีน้ำนางขันพ่อปิ่นพ่อไปบ้านบ่ไก่บ่ไก่น้องนี่อยู่บันบัวผัวบ่มีดอกพี่น้องนี่โสริกาม วาสนานางมีเดือนดีปีแม่นเจ้าสิได้เห็นแกนมันห้อยมาเหยียบตม เจ้าผู้สูงหน้าเนินเจ้าสิเพิดตอนหลังบัดเห็นแป้วห้อยมังมีแอง เงา โอ ละน้อง นวลนวล เอ้ย หมอลำผู้ชายแล้วเป็นโรคแพ้ความสวย โรคอันนี้เราเป็นแห้งก็หั่งกาผลเด้อ คันว่าขี้ข้านลุกขึ้นก่อนใส่แค้นเลยกระไดเด้อคุณพี่เสือแดงเด้อ ยันเราถ่าดน <laughs> บ่แพงบ่แพงดอกเสียงแค่นี้เอาเจ้าเท่าเจ้า มันเข่าทาบ่แห้งดอกตัวเมียเป็นผู้ล่ำผัวเป็นผู้ฟ้อน แม่นว่าบัดนี้สาธุเด้อค่ะขอยกมือไหว้คุณครูสอนสั่งอย่าได้ผิดพลาดพังอายามาน้องโอลำอ้อและลำเท่าไอทอดคุณครูขอให้น้ำสู้จากเราจองสูงนั่งไว้สะมองเว เล่นเอวโอเปียวไปปอดโปงให้คนลงอ่อนน้อมย่อมมาแผ่แก่นางทุกสิ่งบางยามโอโอละน้อยพอใจคนฟังนั่งห้องหลงแจงข้าจะเองบทเบื้องและเดี๋ยวคำว่าถ้าทุกจังหวะไอ้ทางอารมณ์ฝนมนหูให้สยดนี่ระวังกันล่ำคุณพระธรรมแต่รัดให้ซอยนางเข้านี้ให้จึงนี้ดังก้องหลักกังวานตั้งเทียงแม่คำเพียงผู้กลางสอนข้าก็เรียนดังเปียงเปียงเรียนเรียนปั่นโลดสะกดใจของคนบนทำตามคนต้นขาลำของไอ้คนฟังแล้วยินดีสมชื่นเอาจนไอ้สะอื่นเอาจนไอ้สะอื่นไปยืนฟ้อนย้อนแอน ย้อนแขนไปยืนฟ้อนย้อนแอน ค่ะผ่านไปค่ะคุณพ่อคุณแม่การยกเอายกคู่ค่ะเพิ่นจังว่าการเรียนต้องมีคู่จีปูต้องมีวาดปูสาต้องหาเหลี่ยมหาลายค่ะช่วงนี้พอกันไหมค่ะสาววัชรพรยังบ่บออย่างไรขอไว้ช่วยไว้ใช้ให้คุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้สร้างนามกระทำบุญผู้สละเงินสละทองสละเข่าสละของจัดการจ้างหมอลำสิงมาเสพสองฉลองงานในคำขึ้นมือนี้ค่ะวัชรพรสมสุขพร้อมคุณศรีจันทร์วิสีพร้อมทีมงานอาจารย์นักดนตรีพร้อมน้องนางหางเครื่องเบิร์สุขุสุคนค่ะขออวยพรให้คุณพ่อเจ้าภาพค่ะคุณแม่เจ้าภาพและกับพี่น้องบ้านเฮาเบิร์สุขุสุคนสะก่อนจังคอยสิ่งคอยยาวกันแล้วกันนะคะ
คุยกันเอาเองเด้อผัวไผผัว
ใจเย็นเด้อเถ่าเด้ออย่าสิเฮ็ดขายหน้าขายตาเมียเด้อ ก็ยังว่าให้อยู่เฮือนอยู่เฮือนล่ำแล้วคอยซื้อเมื่อเองดอกจักน้ำมายังจะผู้ใดเบิ่งลูกเบิ่งเต่าเขาห้านี่ เมื่อก่อนเด้อเถ่าเด้อมาเขามาหนาวมันเรียบร้อยเย้ยมันอยากหอดข่อยมาขึ้นเสาข่อยล่ำแล้วข่อยสินอน นั่นพวก
แจเงื่อนอยู่หลังตู้เย็นนะ
กุญแจเฮือนอยู่หลังตู้หั่นล่ะ อย่าอยู่เด้อเด้อเถ่าเด้อหอดจักประมาณตี 5:60ก็เมื่อเด้อเถ่าเด้อ เป็นห่วงง่วงห่วงควายห่วงลูกห่วงเต่าจักผู้ใดเบิ่งอยู่เฮือนอยู่ซ่าน และสาธุเด้อ ออกนอกบ้านให้เจ้าลมขุมทรัพย์เด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้อ ยามนอนหลับให้ฝันเอ็นเลขสามโตไทย และให้ดิบอายเงินล้านทำงานมีตำแหน่ง สนุกโดนหน้าแบงแรงเศร้าไหลแต่เงิน และให้เจริญก้าวหน้าล้นลื่นอวีกุล สัตว์ ผู้ทำบุญให้ห่างมีดีได้ และไปทั้งใดมีคนเอิญ ความสรรเสริญมีโส ขออวยพรให้เจ้าสัตว์ทานผู้แต่งธรรม แม้นต้องการสิ่งใด สมดัง จงแคล้วคลาดโอยภัยให้หลีกหนี ให้สุขสมชมชื่นรื่นฤดี ชั่วชีวิตอย่าพบผ่านมานอาภาจง ให้เจ้าภาพสุขสมหวังจังเคยอา สิ่งที่คาดคิดไว้ให้ได้พบ เทวดาฟ้าดินช่วยบันดล ให้กุศล คำจนบุญนำ พา และวัดลาบลำจางเอาเสียงลำเป็นของนั้นขอชาติหน้าให้ได้อวม เกิดชาติได้รวมโอ้ยงานเจ้า สู่ยามกองบุญเจ้า สู่ยาม โอ้ยลันนา ภาษาตัวเด้อสำหรับคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพเจ้าศรัทธากากเอ่ยไอใช่ยิ่งค่ะตลอดทั้งพี่น้องที่มาดังฟังลองฟังลำในคำขึ้นมณีเบิดสุขุสุขคนค่ะวัชราพรสมสุขค่ะพร้อมคุณศรีจันทร์วิศรีพร้อมทีมงานอาจารย์นักดนตรีพร้อมน้องนางหางเครื่องเบิดสุขุสุขคนค่ะขออวยพรให้จงมีอายุวันนาสุขาพลาสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนค่ะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนเมื่อไปให้ได้แก้วมณีโชติปากโพดให้เป็นคนเอ็นดูปูนาเมตตาและปานี คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง เงินไหลนองทองไหลมาสู้คู่สุขคนก็แล้วกัน